คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคน วันนี้อยู่ในเกม Fortune 3 นะ หรือว่าชื่อเต็มก็ prosperity Fortune Tree ทุกคน แล้วเกมนี้เกมใหม่ล่าสุดของ PG นะ ก็ได้รีวิวไปแล้วประมาณ 2-3 คลิปนะทุกคน แต่รอบนี้เราจะมา ลองแบบว่าสตาร์ทซื้อ feature ไปเลยนะ ไปวัดดวงกันเลยว่าจะได้หรือเสียนะ มันมี feature ให้ซื้อก็ต้องซื้อทุกคน ลั่นๆไปนะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้า bet 50 บาทเราซื้อที่ 3,700 มันจะโอเคหรือเปล่าครับ ไม่ได้นะถ้าเราพลาด ถ้าเราพลาดคือ เรียบร้อยอ่ะ เอาเป็นว่าซื้ออย่าให้เกิน 50% ของทุนแล้วกัน ตาม step นะ ก็ลองซื้อไปก่อน 30 บาททุกคน ยังไงช่วยกันลุ้นนะเกมนี้ เกมมาใหม่นะครับ ค่อนข้างจะกระแส ดีพอสมควรนะ เพราะว่าตัวคูณมันแบบ เจดโดอะอลังการงานสร้างอะเอาจริง มันคูณลั่นดิ ไปลุ้นกันดูนะครับ ว่ายังไงนะ ใครที่เพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวผมอธิบายเกมแล้วกัน ก็มันจะเล่นเหมือนคล้ายๆกับเกม สล็อตน้ำเต้าปูปลาครับ ต้องมีตัวคูณตกมาในตารางถ้าไม่งั้น ถ้าครบ3รอบแล้วเราก็จะเสียสิทธิ์ไปนะ แต่ถ้ามีมาต่ออยู่เราก็ยังได้เพิ่มอีก3นะ แล้วก็ถ้าได้กระเป๋าทองนะครับ มันจะขึ้นไปห้อยบนต้นไม้เนาะแล้วก็จะโปรยเป็นแบบตัวคูณมาอย่างเงี้ย ดูค่อยๆดูไปเนาะ ใครที่เคยดูแล้วก็ดูซ้ำได้นะเกมนี้ค่อนข้างจะมาแรงนะ มันก็จะโปรยตัวคูณอย่างนี้มาเรื่อยๆนะทุกคน เรียกว่าจบรอบเมื่อไหร่ จบแล้วเหรอ เชี่ยจบไวไปแล้วเหรอ ได้มา1,300นะ อะไรเนี่ย ไปอีกรอบแล้วกันนะ เดี๋ยวขอ bet เศษทิ้งกัน ถือเคสขัดยอก อ่ะโอเคครับไปซื้อต่อที่เหมือนเดิมนะ ทุนเรา 3,000 ทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ 3,000 ดิทุน 5,000 เชี่ย ขาดทุนอยู่นะ พูดผิดโอ้ย เห็นไหมเมื่อกี้ถ้าเราซื้อเกินครึ่งนึงเนี่ยเรา ซวยนะ เราไม่มีโอกาสแก้ตัวนี้คืนนี้รอบโอกาสแก้ตัวของเราทุกคน มาดูรอบแก้ตัวของเราจะเป็นยังไงนะ ขอลั่นๆขอลั่นๆอย่างน้อยต้องได้ทุนคืนอ่ะ เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะเออนั่นดิ ไป ขอซองสีทองอีกซองป่ะได้ป่ะ เนี่ยครับเล่นง่ายๆประมาณนี้นะไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะไม่ต้องลุ้นให้มันเข้าฟีเจอร์มันดูแบบปวดหัววุ่นวายทุกคน ก็ถ้าใครสนใจเกมนี้นะยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เล่นเกมไว้ให้นะครับถ้าใครชื่นชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผม BZ สายปัดนะหรือว่า BZ spin นะในช่องนี้นะ ยังไปกันต่อครับยังได้คูณต่อ โอ้ยอยากได้ไอ้ถุงทองนี่อีกสักอันหนึ่งว่ะ มาอีกอันได้ปะล่ะ รอบนี้เหมือนจะปังนะ ขอปังปุริเย่ทุกคนไม่ใช่ปังพินาศนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะมาว่ะมาว่ะ รอบนี้มาว่ะเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ โอเค182ต่อแล้วคูณ30ครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย 5,400นะโอเค อ่ะ ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะครับก็ ทุนเรา 5,000 อ่ะ กะจะมาจัดหนักแต่ก็มันก็ไม่หนักเท่าไหร่เพราะรอบแรกเราเสียไปไง โอเคครับรอบนี้ก็ กำไรไป 2,200 บาทนะ โอเคครับได้มากได้น้อยก็ถือว่าได้นะ ก็ถ้าใครสนใจยังไงตามไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเพราะว่าหมายคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมดีๆเกมที่แบบสนุกสนุกน่าเล่นแล้วก็ทริค การเล่นสล็อตหรือว่าเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะเป็นแนวทางแล้วกันนะไม่ได้บอกว่าเป็นเซียนหรือเป็นอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับคนที่ ชอบอะไรเหมือนกันนะครับสำหรับการเล่นสล็อตการเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
A terrifying thing is taking place.